บ่ ก็โทรไปซื้อนำเขาอังแหละซั่น มาแกงใส่เบ้า
แกงปัน
หน้าตาเบ้าเด้อค่ะเด้อนี่ เฮาสิมาเฮ็ดเมนูกัน มีเมนูจั่งใดแหน่ มาชมกันเลยเด้อจ้าเด้อ
เพื่อความเข้มข้น
<laughs> มีหยังใส่ก่อนหน้านั้นแล้ว มีพริก
พริก
แล้วก็ตำเครื่องแกง
ตำเครื่องแกง เขาก็ตำเครื่องแกงเขาก็เอาลงแหละใส่ส้มนำ
ใส่ส้มนำ ปลาแดก
เออ
ใส่ปลาแดก
ตามด้วยเบ้า แกงเบิดเลยเนาะ
อือฮึ
เดือดปุดๆ เขาก็สิมาใส่ผัก
อันนี้ส้ม
มดแดง
มดแดง นี่มีผัก
ผักหวาน
ผักหวาน ผักอีตู่
ต้นหอม
ต้นหอม
มันเดือดเอาลงเลย
ประมาณนี้แหละ พอเบ้าสุกเราก็จะเอาผักลงนะคะ แกงแบบบ้านๆ บางครั้งก็เอาหม้อก็ได้นะ แต่อันนี้เราใช้กระทะนะคะ
ใส่มันก็คนเลย
ใส่ผักลงไปค่ะ โอ้ น่าทานมาก พอผักสุกได้ที่แล้วเราก็สามารถรับประทานได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายตอนที่ สำเร็จเรียบร้อย ใส่ถ้วยใส่อะไรเรียบร้อย เดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกรอบนะคะ เนี่ย ผักใกล้จะสุกแล้วค่ะ ตัวเบ้านะ อาหารเช้าเมนูพิเศษของเราวันนี้นะจ๊ะ แกงเบ้า
มันจั่งแม่นมัน
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ พร้อมเสิร์ฟจ้ะ เมนูเช้าวันนี้นะคะ มีแกงเบ้านะคะ แกงเบ้า แล้วก็ลาบปลานะคะ แล้วก็แกงเขียดน้อยนะคะ อาหารอีสานของเราวันนี้จ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ